วันเสาร์ที่สาม มกราคมสองห้าหกเก้า ตอนนี้สามทุ่มห้าสิบหกนาทีครับ ผมอยู่ที่ปั๊ม PT PT สาขาสีคิ้ว ฝั่งนี้เป็นฝั่งขาเข้าครับ เป็นปั๊มที่ใจดีมากครับคุณผู้ชม ใครเดินทางนะครับ พักฟรีนะคุณผู้ชม มีที่ให้นอน มีไฟฟ้าใช้ มีเครื่องซักผ้าให้ใช้ ตรงนู้นอาบน้ำ ปั๊ม PT สาขาสาขาสีคิ้วครับ จะมีอยู่สองสองสองฝั่งเลยนะ ฝั่งขาเข้าขาขาเข้ากรุงเทพกับขาออกกรุงเทพ คุณผู้ชมก็ อยากจะใช้ไฟก็ มีบัตรแม็กการ์ด บัตรก็สมัครง่ายๆครับ สมัครฟรีไปสมัครสาขาไหนก็ได้นะครับ เอาบัตรประชาชนไปให้พนักงานเขาก็สมัครให้ ได้บัตรแล้วเราก็มาแตะ แตะใช้ไฟ แต่ถ้าไม่มีบัตรก็มานอนได้นะ คงไม่เป็นไรนะ ไม่ได้เป็นสมาชิก แต่คิดว่าก็ควรที่จะเป็นสมาชิกหน่อย เติมน้ำมันเขาหน่อย ผมก็ใช้แต่ปั๊ม PT นะ ผมใช้ตลอด ปั๊ม PT เดินทางบ่อยก็จะนอนแต่ปั๊ม PT อ่า เดี๋ยวพัก พักสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ผม เข้ากรุงเทพครับ วันนี้รถเยอะมาก ผมขี่จากวารินอุบล เข้ากรุงเทพครับ ออกจาก ออกจากอุบล ประมาณ ห้าโมงครึ่งอ่ะ สิบเอ็ดนาฬิกา สามสิบนาที ยี่สิบนาทีประมาณนี้แหละ ตอนนี้ สามทุ่มห้าสิบเก้านาที เกือบสี่ทุ่มแล้ว รถติด รถเยอะครับ รถแบบเยอะเลย เหนื่อย เดี๋ยวพักสักชั่วโมงก่อน ขอบคุณปั๊มดีๆ ปั๊ม PT นั่งพัก จะชาร์จแบตก่อน นั่งพักชาร์จแบต เอาแบตมาชาร์จนี่หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะ เห็นไหมคุณผู้ชม ซักผ้าได้ มันเสียสามเครื่องใช้ได้เครื่องหนึ่ง นี่ก็ชาร์จแบตได้ แล้วก็บัตรบัตรมาแตะ เอาบัตรมาแตะ ไฟมันก็จะใช้ได้เห็นไหม เนี่ย แต่ถ้าไม่มีบัตร ก็มานอนพักได้ ผมว่านะ คิดว่านะ โอเค พักสักชั่วโมงหนึ่งครับ เดี๋ยวไปต่อ